หายดูสื่อนัทจิล่าเดชสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับนัทซิล่านะครับผมกับอีเวนต์gudaguda 5 yamatai บทที่ 11 เป็น epilogue แล้วชื่อตอนว่า องค์ราชินีกลับมาจากที่ห่างไกล เดี๋ยวเราเข้ากันเลยอย่ารอช้าไปลุย อ้าวตัดมาที่ไหนฟะเนี่ย ทำให้เจ้าเหนื่อยมากเลยนะอิโยะอันนี้himiko นะครับผมคุยกับอิโยะมั้ง อิโยะนะ เสียงนี้หรือว่าท่านhimiko เหรอคะ จ้ะ ในที่สุดก็สามารถเจอกับเธอได้ ทั้งประเทศ yamatai เหล่าประชากรและหน้าที่ในฐานะขององค์ราชินี ทุกอย่างก็ยัดเยียดให้กับเธอแล้วลาจากมา ขออภัยจริงๆเลยนะจ๊ะ ไม่หรอกค่ะ ฉันเนี่ยก็เข้าใจดี ท่านhimiko เป็นห่วงถึงความเป็นไปของประเทศ yamatai และให้ตัวเองเนี่ยจมลงไปในความมืดมิด เป็นเช่นนั้นเองเหรอคะ พอรู้เช่นนั้นจึงใช้พลังที่เหลือ ส่งเสียงไปจนถึงจอมมารท่านนั้น เอ๊ะ ท่านผู้นั้นน่ะตอบรับต่อความต้องการของตัวฉันค่ะ และทำการถ่วงเวลาจนกระทั่งท่านhimiko น่ะกลับคืนมา อิโยะขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณ จริงๆเลย หลังจากที่ตัวฉันเสียไป ยังอุตส่าห์ส่งแสงประกายให้แก่ประเทศ yamatai เรื่อยมา แต่ว่าท่านhimiko คะ ประเทศ yamatai หลังจากนี้เนี่ยจะเดินทางสู่ทางใดกัน ปราศจากคำพยากรณ์ของพวกเรามิโกะแล้ว การก้าวเดินของเหล่าประชาชน ประเทศ yamatai นั้นจะมุ่งหน้าไปสู่ที่ใดกัน ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ จากนี้ไปนะ พวกเราเอง แต่ว่าไม่ใช่เรื่องเศร้าหรอกนะจ๊ะ มันถึงเวลาแล้วที่เหล่าประชากรนั้นจะก้าวเดินด้วยเท้าของตัวเอง ไม่ใช่ด้วยพลังของเรามิโกะ ยุคสมัยใหม่ ด้วยพลังของมนุษย์นั้นจะมาถึงอย่างแน่นอนค่ะ เป็นเช่นนั้นเองเหรอคะ สมัยต่อจากนี้ คงไม่จำเป็นต้องใช้พลังของพวกเรามิโกะอีกต่อไปสินะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนะจ๊ะ สิ่งที่พวกเราทำมาเนี่ยไม่ได้เปล่าประโยชน์ สมัยที่เหล่ามนุษย์ยังอ่อนแอยังเกรงกลัวทุกสิ่ง เพื่อทำการปกป้องชีวิตที่อ่อนแอนั้น พวกเรามิโกะนั้นได้แสดงรูปทรงแห่งดวงดาวทำการบอกคำพยากรณ์ และแสงสว่างที่จุดขึ้นมาจากในใจของมนุษย์ที่โดนชุบเลี้ยงขึ้นมานั้นน่ะ จะเฉิดฉายได้แข็งแกร่งและก้าวไกลมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ และสักวันหนึ่งจะเชื่อมต่อไปสู่โลกที่เธอคนนั้นจากอนาคตจะกำเนิดขึ้นมา งั้นเหรอคะ อนาคตของเขาพวกนั้น แล้วก็พวกเราในตอนนี้น่ะ ยังคงเชื่อมต่อกันในอีกฟากที่ห่างไกลสินะคะ เอาล่ะ ก็ถึงเวลาที่พวกเรานั้นน่ะต้องลาจากกันแล้วนะ ค่ะ การที่สามารถได้เจอกับท่าน himiko แบบนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าดีใจมากเลย ถ้าเช่นนั้นกลับกันดีกว่า สู่อีกฟากของแสงสว่าง จะว่าไปแล้วท่าน himiko หรือว่าท่านน่ะคิดจะไปหาสถานที่ที่มิไรจังคนนั้นอยู่เหรอคะ กึก กึก ยะยา จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงกันล่ะ ก็บอกว่าอีกฟากหนึ่งของแสงสว่างไม่ใช่เหรอ อีกฟากหนึ่งของแสงสว่างน่ะ ขี้โกงนี่นา นั่นน่ะ ฉันเองก็อยากไปด้วยนะคะ เอ๊ะ แนะนำมิไรจังให้กับตัวฉันด้วยสิคะ แนะนำ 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 หา ทำไมตัวฉันต้องทำการแนะนำมิไรจังให้กับตัวเธอด้วยล่ะ เอ๊ะ แต่เดิมแล้วอิโยจังเนี่ย เอ้า ก็มีเรื่องที่ต้องทำในฐานะของคนที่สืบทอดจากตัวฉันไม่ใช่เหรอ เรื่องที่ต้องทำน่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้เพิ่งบอกว่ายุคสมัยของมิโกะเพิ่งจบลงไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ เอ๊ะ ยา นั่นน่ะ ก็ เอ๊ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ จะว่ายังไงดีล่ะ ใช่แล้ว คอย support ไอ้ที่เป็น after support น่ะ after service เหรอ หลังจากที่ซื้อสินค้าไปแล้วเนี่ย น่าจะลำบากกันไม่ใช่เหรอ ทำไมฉันต้องทำเรื่องนั้นด้วยเหรอคะ นั่นน่ะ มันแปลกหรือเปล่าคะ แปลกหรือเปล่า อ่ะ เอาเป็นว่านะ ไอ้อย่างนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำเป็นปกติ สักวันหนึ่ง จะให้มิไรจังเนี่ยทำการเรียกเธอแล้วกันนะ นะ รออีกแป๊บหนึ่งนะ ขอร้องล่ะ เอ๊ะ ไม่เอา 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 พวกแกเป็นมิโกะคุยกันจริงเหรอฟ้า ให้ทำงานเหมือนกับ call center แบบนั้นน่ะ หนูไม่เอาด้วยหรอกค่ะ พาฉันไปด้วยเถอะนะคะ himiko จัง <laughs> งั้นก็แบบนั้นแหละ เพนชัย อ่ะ หนีไปแล้ว รอกันสิคะ himiko จัง เรียก ต้องเรียก ต้องเรียกให้ได้จริงๆนะคะ จริงๆนะ gudaguda ภาคหน้าหรือเปล่า ก็เพราะแบบนั้น ก็จะมาขอฝากตัวด้วยแล้วกันนะมิไรจัง เอ อิโยซัง สักวันหนึ่งเราจะได้เจอกัน ปีหน้าใช่ไหม อียา เท่านี้เนี่ยก็หลุดพ้นจากงานของราชินีแล้วไอ้นี่ก็อู้งานเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ย รู้สึกไหล่เบาขึ้นมาเลยอ่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ himiko ซัง งั้น รับน้ำผลไม้หน่อยไหมคะ อ่ะ มาชูจังไม่ใช่เหรอ ขอบคุณมากเลยนะ เอ๊ะ น้ำผลไม้ นี่มาอะไรอ่ะ เครื่องดื่มที่มีสีขาว เฮ้ มา ถ้าเกิดมาชูจังแนะนำแล้วก็ เอ๊ะ อร่อย อร่อยมากเลยนะเนี่ย เขาเจอช็อกมาก himiko ซัง himiko ซัง แต่งตัวแบบนั้นจะมาปล่อยตัวแบบนั้นมันไม่ดีนะคะ อ่ะ น้ำผลไม้เลอะเสื้อแล้วอ่ะ ช่วยไม่ได้นะ ปลดจากซุปเปอร์ himiko โหมด พูดเหมือนกับว่าเป็นแปลงร่างไปได้ เท่านี้ก็เรียบร้อย อย่างนี้น่ะจะเลอะไปก็ไม่เป็นไรหรอ อ่ะ ใช่แล้วใช่แล้ว อันนี้เนี่ยของที่ลืมไว้นะ อะไร จอกศักดิ์สิทธิ์ นี่มันจอกศักดิ์สิทธิ์ หลังจากนั้นน่ะ ก็เจอมันตกอยู่ที่เทพวิหารน่ะ ก็เลยเอามาด้วยตอนที่มาที่นี่ ไม่ได้จังเนี่ยต้องใช้มันใช่ไหม ขอบคุณมากเลยค่ะ จริงๆแล้วกำลังรวบรวมกันอยู่ รวบรวมมันอยู่จ้ะ เฮ้ๆ ถ้าอย่างงั้นก็ค่อยยังชั่ว จะว่าไปแล้วรู้สึกท้องหิวขึ้นมาแล้วน่ะ ยังไม่ถึงเวลากินข้าวเหรอ มาถึงก็หาของกินเลยเฟ้ย โอ้ ราชินี himiko ไม่ใช่เหรอ อะไร แกเนี่ยก็มาที่คานเดียด้วยเหรอเนี่ย อะไรสักอย่างที่หกจัง ไม่เจอกันแป๊บเดียวนะ โนบุคัตสึคุงสบายดีไหม แน่นอนสิ ที่ใดมีท่านพี่ ที่นั้นมีโนบุคัตสึ ยังไงล่ะ อย่าเลย อย่าเลย โวเวกขึ้นมาอีกแล้วสินะคะ โอคิตะซัง ยามานามิซังล่ะ ไซโต้ซังล่ะ หายไปไหนกัน ซา หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าไปที่ไหนแล้วค่ะ แต่ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยอาจจะโผล่หน้าออกมาก็ได้นะคะ ไซโต้ซังน่ะชอบลอยไปลอยมานี่นา เป็นเซนเซนกุมิที่ชอบล่องลอยค่ะ จริงๆเลย โอ้ อะไร แกก็มาด้วยงั้นเหรอ ฮิจิกาตะคุงก็ด้วย นี่จะว่าไปแล้ว น่ามาอะไรน่ะ ไอ้ของสีเหลืองๆที่อยู่บนจานน่ะ อ๋อ ก็ต้องไม่ใช้โป๊อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เวลากินกับข้าวเนี่ย อันนี้อร่อยที่สุดเลย เฮ้ กับข้าวเหรอ ก็จริงนะมันดูน่าอร่อยดี นี่ขอหน่อยสินิดนึงนะขอนิดนึงนะ อย่ามาพูดว่าบ้านะใครจะให้กันขี้งกเหมือนกันเนี่ยเอ๋ไม่เห็นเป็นไรสักหน่อยนึงแค่ชิ้นเดียวก็ยังดี เอาใช้โปมาซะ นกหูเดี๋ยวปะตื้บทิ้งเลย ไม่ค่ะความรุนแรงเนี่ยไม่ให้กำเนิดสิ่งใดเอาล่ะมาช่วยเหลือกันและกันดีกว่าค่ะมาให้กันและกันดีกว่า นั่นเป็นหน้าที่ของตัวฉันในฐานะผู้พิพากษา ราชินี himiko บนบ้าบออะไรหนูหู ถ้าพูดกันไม่เข้าใจเนี่ยก็ต้องใช้แรงเท่านั้นเอ๊ะ โดเรียถ้าไม่ตาย himiko พันช์เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาไม่ได้ไม่ใช่เหรอ <laughs> สุดท้ายก็ใช้แรงแย่งมาสินะบอกว่าเป็นผู้พิพากษาแห่งแสงเนี่ยน่าขำจริงๆเลย โมพอเถอะนะคะ himiko ซัง ฮิจิกาตะซังก็ด้วยแค่ไชโปเนี่ยให้ไปก็ได้ไม่ใช่เหรอคะ อย่ามาพูดว่าบ้านะเจ้านี่นะถึงแม้จะต้องตายก็ไม่มอบให้หรอก โนหูไฟพวกแกกินเหล้าไม่อร่อยแล้ว ดาวกะคุงกินเหล้าอีกแล้วอ่ะ ไม่ได้นะมากินเหล้าอย่างเดียวแบบนั้นน่ะ กินข้าวซะสิกินข้าว ก็บอกว่าอย่าเรียกข้าวว่าดาวโอกาสยังไงเล่า โวกเวกโวยวายไม่พวกนี้ ซาอาหารเสร็จแล้วนี่ผู้มาเคลียร์สถานการณ์เอาอาหารมายื่นให้พวกเธอเองก็อย่ามาโวกเวกอยู่ในโรงอาหารสิ รออยู่เลยจ้ากับข้าวของที่ที่อยู่ของมิไลจัง ไหนไหน มีอะไรจะมานะหอยเหรอ เอโต อาหารวันนี้เนี่ยเป็นข้าวแกงกะหรี่ค่ะ แล้วทำไมเมดูซ่าใส่เอพอนมาฟะ ค่ะค่ะ ทุกท่านมายืนต่อแถวกันนะคะ จะตักให้ตามลำดับค่ะ เมดูซ่าซังเป็นเวรทำอาหารวันนี้เหรอ ขอจานใหญ่เลยนะ จัดมาเลยจ้ะ จริงๆแล้วรู้สึกถึงการหวังร้ายอยู่ในตารางการทำงานเลยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นเวรเนี่ยก็ช่วยไม่ได้ ซะก็อยากจะทำให้เสร็จเร็วๆเพราะฉะนั้นต่อแถวให้เรียบร้อยกันนะคะ จ้าจ้า himiko อันดับหนึ่ง ว้านี่มาเลยอะ สีน้ำตาลมีซอสสีน้ำตาลอยู่บนข้าว สีน้ำตาลเนี่ยนะ แต่ว่า กลิ่นดีจัง <laughs> ข้าขอจานใหญ่เหมือนกันแล้วกันนะ ขอผักดองด้วยแล้วก็อย่าลืมเอาซอสไปด้วยล่ะ ซาซาท่านพี่ผมได้เตรียมที่นั่งข้างผมไว้เรียบร้อยแล้วครับมากินด้วยกันเถิด เอ๊ะไม่เอาหรอก ข้าจะไปกินตรงนู้น ไม่นะ งั้นผมจะไปกินทางนั้นด้วยครับ เอ้ย น่ารำคาญจริงแกเนี่ย <laughs> ไอ้ซิสคอนเอ้ย หายไปซะ รีบๆหายไป <laughs> เรื่องนั้นนะครับท่านพี่ ดูเหมือนว่าครั้งนี้ผมเนี่ยก็สามารถได้ร่างวิญญาณปกติมาแล้ว แกน่าอะไรนะ คนอย่างแกสามารถได้คลาสของร่างวิญญาณเวลาชนบางกันเหรอ ปกติเป็นแค่เศษร่างวิญญาณ ครับ เท่านี้เนี่ย ผมกับท่านพี่ ก็สามารถช่วยกันและกันได้แล้ว โนบุคัตสึคุง ฝากน้องชายด้วยนะ คะ himiko ซัง พูดอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีอะไร เอาล่ะ กินกันดีกว่า ข้าวแกงกะหรี่ กินกันเถอะ สุดท้ายก็gudagudaจนได้นะ <laughs> สนุกด้วย แถมยังอร่อยอีกต่างหาก มิไรจัง ย่า ฉันเองเนี่ยก็ขอร่วมกินด้วยนะ ดาวินชีจัง มาข้างๆฉันเลยค่ะ ขอบคุณนะ มาชู แต่ถึงกระนั้น ครั้งนี้เนี่ยลำบากแย่เลยนะ NatZilla จัง เธอเนี่ยเป็นองค์ราชินี himiko คนนั้นสินะ มารบกวนด้วยจ้า แต่ว่าอุตส่าห์กลับมาได้นะเนี่ย จุดแปรผันนั้นน่ะ ทั้งตำแหน่งและก็ช่วงเวลามันค่อนข้างไม่ชัดเจน ก็เลยไม่สามารถจับระยะได้สักเท่าไหร่ เรื่องนั้นก็นะ ก็กระจกของ himiko คนนี้เนี่ย เป็นกระจกที่ส่องถึงอีกฟากที่ห่างไกล ภายในความเป็นไปได้มากมายนั้นน่ะ ก็ทำการเชื่อมต่อคานเดียของมิไรจังกับสถานที่นั้นแล้วมาส่งยังไงล่ะ เฮ้ สุดยอดเลยนะ เอ๊ะ ใช่ก่อนสิ งั้นพวกเธอไม่ได้กลับมาด้วยเลชิปงั้นเหรอ น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ งั้น ทุกคนที่โดนส่งไปช่วยล่ะ อ้าว สวยละ อะ <laughs> นี่ไงความgudagudaขั้นสุดท้าย เอ้าไซโต้ซัง ซาเตะ จากนี้ไปเอาไงดีนะ มา การไปไหนมาไหนเองเนี่ยก็เป็นดาบอิสระ ความเป็นไปของฮาจิเมะจังคนนี้ อะไรจะเป็นก็เป็นสินะ น่า ยามานามิซังเอ๋ย ไอ้เจ้าพวกนั้นรู้สึกว่า <laughs> นี่นากาโยชิคงจ้าจ้าหิวขึ้นมาแล้วนะ โอ้ข้าเองก็ด้วยนะเอาไงดีอะ เรากินซากของฮานิวะที่เหลือไหม <laughs> การจัดการพวกมากาสึกามิเนี่ยมันก็โอเคนะแต่ไม่นึกเลยว่าพวกเราจะโดนทิ้งเอาไว้ โอ้ยเร็วมะ ที่เนี่ยมันอยู่สบายดีนะอยู่ที่นี่ต่อไหมเดี๋ยวโอเรียวซัง มาสร้างบ้านอันหวานชื่นบนภูเขานั้นกันดีกว่า <laughs> อันนี้แย่จังเลยนะคะ จะว่าไปแล้วมีใครมีเหล้าอยู่บ้างไหม เพราะว่ากินเหล้าในส่วนที่ได้มาจากชาวบ้านหมดแล้วค่ะ เอ้ยไม่นึกเลยว่าจะอยู่ในภัยอันตรายที่ไร้กับข้าวในยุคสมัยเก่า แต่เดิมแล้วปฏิกิริยาของเซเบอร์ปริศนาต้นใหม่เนี่ยก็หายไปด้วย เอ๊ะไม่ใช่อยู่ใกล้ๆหรอแบบนี้ต้องกินอันโทเลียมแล้วค่ะจะว่าไปแล้วอันโทเลียมเนี่ยกินได้หรือเปล่าคะไม่น่าได้นะ มือในกระเป๋าเนี่ยเหมือนจะมีโมจิอยู่ เอาล่ะน่าจะมาเติมท้องได้หน่อยหนึ่ง กินซะสิ จะดีเหรอ ขอบคุณนะ คุณลุงที่ใจดี บุญคุณนี้เนี่ยจะไม่ลืมเลยแม้จะอยู่อีกฟากหนึ่ง โอกิตะจังรู้สึกติดบุญคุณมากเกินไปแล้ว อารามา พวกเธอยังอยู่ในที่แบบนี้อีกงั้นเหรอ เอ้า มีตัวน่าสงสัยที่อยู่อยู่ก็โผล่มาน่ะเจ๊ใครกัน คุณคือคนหักหลัง ไซโต้อะไรสักอย่างใช่ไหมคะ ข้าทิ้ง เดี๋ยวก็สิยังไม่ได้ยินจากโอกิตะจังงั้นเหรอเข้าใจผิดแล้ว ยามากมันก็ใช่ว่าจะเป็นอย่างนั้นสินะเพราะฉะนั้นข้าทิ้งได้ใช่ไหม พอพูดอย่างนั้นออกมาก็ให้ความรู้สึกว่าน่าคิดถึงจัง แกเป็นใครกันน่ะ เฮ้เธอเป็นไอ้นั่นของโอกิตะจังเหรอ อย่างนี้นี่เองเพราะแบบนี้เนี่ยฮาจิเมะจังที่ไร้เทียมทานก็เลยสู้ไม่ไหวสินะ บ่นบ้าบออะไรของแกเนี่ยไอ้เจ้าคนเฮงซวยทางนี้หิวจนหงุดหงิดจะแย่อยู่แล้ว ถ้าเกิดมีของกินอยู่แล้วก็ว่าไปอย่างหนึ่ง คนเฮงซวยงั้นเหรอ ไม่ได้ยินมาตั้งนานเลย มาน่าเสียดายนะของกินน่ะไม่มีหรอก คือ รู้สึกได้ถึงปฏิกิริยาของเซเบอร์แต่ตอนนี้ท้องหิวอยู่จะปล่อยผ่านไปแล้วกันนะคะเอาทำหน้าที่ของทีเธอ ก็จะให้ปล่อยผ่านเพราะว่าหน้าตานั้นแล้วกันนะไม่ใช่หน้าของอโทเรียเลยผ่านสินะเลยรอดไป จะว่าไปแล้วดาวิชิจังเนี่ยมีกระเป๋าเอามาให้นี่นะ ไอ้นั่นมีอะไรใส่อยู่หรือเปล่านะ นากาโยชิคุงกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า โอ้ไอ้นี่ใช่ไหมเอ้านี่ไงท่านจ้าจ้า ไม่แน่นะ อาจจะมีอาหารสุดแสนอร่อย ที่เป็นผลรวมกันของวิทยาศาสตร์ ที่เมล็ดหนึ่งสาวน้อยปีแสนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอน เดี๋ยว นี่มาอะไรนะ่ะ เหมือนว่าจะเป็นเมล็ดนะ ไหนไหนจดหมายไม่สิ คู่มืองั้นเหรอ มันเขียนอะไรอยู่น่ะ นากาโยชิคุง อ่านสิ โอ้วางใจได้เลย ให้คนอื่นอ่านไหม เฮ้ ลายมือไม่เลวเลยไม่ใช่หรือ แล้วไหนไหน เมล็ดอันนี้นั้นเป็นเมล็ดสูตรพิเศษที่คิดค้นโดยดาวิชีจัง ไม่ว่าจะเอาไปปลูกอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะมีโรคร้ายแบบใดก็ตาม ก็จะสามารถปล่อยผลผลิตได้มากมาย เพียงแค่ส่งพลังเวทเข้าไป ก็จะสามารถเร่งการเจริญเติบโตได้ เพียงแค่ใส่เมล็ดก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ทันที จำนวนที่สามารถเก็บเกี่ยวได้นั้น จำนวนข้าวที่มีอยู่เนี่ยไม่สามารถเอามาเทียบได้เลย ใช่แล้ว ถ้าจะให้ตั้งชื่อก็คือ ข้าวเปลือกแบบคานเดีย ดาวินชีเบอร์หนึ่ง มีเบอร์หนึ่งแล้วต้องมีเบอร์สองเบอร์สามตามมาไหมเนี่ย เขาว่างั้นน่ะ อ่ะ เอาเป็นว่า ลองปลูกดูสิคะ จะดีเหรอ รู้สึกได้ถึงความ gudaguda อิยา นี่มันคิดว่าไม่ค่อยดีมั้ง <laughs> น่าสนุกนี่มา เอาสิ เอาสิ อะไร ถ้ามีชีวิตอยู่เนี่ยน่าสามารถจัดการอะไรสักอย่างได้ ถูกต้องแล้วค่ะ ไอ้เจ้าเซเบอร์ปลูกเปียกตรงนั้น มนุษย์น่ะไม่มีอะไรมาแทนท้องหิวได้หรอกค่ะ เอาล่ะ เมล็ดเอ๋ย จงฝังรากอยู่ในผืนปฐพี ให้ข้าวสุดแสนอร่อย สำคัญกว่าพรุ่งนี้คือตอนนี้ ตอนนี้ยังไงล่ะคะ และด้วยข้าวเปลือกแบบคานเดีย ดาวินชีเบอร์หนึ่ง ก็ได้ขยายไปทั่วดินแดนนี้อย่างรวดเร็ว และด้วยความภาคภูมิใจในผลผลิตจากข้าวที่น่าตกใจนั้น ก็ทำให้เกิดอารยธรรมขั้นสุดยอดที่เต็มไปด้วยปริศนาขึ้นณที่นี้ กลายเป็นจุดแปรผันไหมเนี่ย กลายเป็นจุดแปรผันใหม่ ประเทศสุดยอดข้าวขึ้นมาค่ะ แต่ว่านั่นเป็นเรื่องราวหลังจากนี้ ถ้าฉะนั้นทุกท่านคะ เอาไว้เจอกันในครั้งหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยว จบเลยเหรอ อนาคตแบบนี้เนี่ยขนาดกระจกของฉันก็ไม่สามารถมองเห็นได้นะเนี่ย มาช่วยไม่ได้นะ เดี๋ยว เอ็งจะจบอย่างนี้ไม่ได้ แล้วก็ได้จอกศักดิ์สิทธิ์นะครับผม โปรไฟล์ของไซโตะฮาจิเมะเพิ่มมา โอดะโนบุนากะเพิ่มมา himiko เพิ่มมา เพิ่มเยอะจังเลย แล้วก็มีเนื้อเรื่องรอปลดอีกทีวันที่ 16 นะครับผมก็ 1 สัปดาห์ครบรอบตอน อีเวนต์นี้ออกพอดีนะครับผมตามหลักเลย โอเคจ้า ก็น่าจะไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้วมั้ง พวก challenge อะไรพวกนี้ก็น่าจะมา ในวันนั้นเหมือนกันนะครับผมอ้อแต่ว่ามีด่านฟาร์มใหม่ ของ drop น่าจะเยอะที่สุดมั้ง และก็น่าจะสู้ยากที่สุดด้วยตามหลักแล้ว โอเค เดี๋ยวเก็บไว้รอทีหลัง แล้วด่าน challenge ก็น่าจะต้องรอด่านใหม่มาก่อนถึงจะสามารถเล่นได้นั่นเองนะครับผม โอเค ก็สงสัยในเรื่องส่วนต่อไปน่าจะเป็นส่วนไอ้ที่คนที่หลงเหลืออยู่ที่จุดแปรผันนี่แหละมั้ง <laughs> โอเค เอาไว้เจอกันในวิดีโอครั้งหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ